ไม่เจอคนชื่อรัชนีตีแก้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยมาบอก
ไม่เจอใช่ไหมครับ
เท่านี้ไม่เจอคุณแม่ที่นั่นครับ
ครับ
ถ้าหากชื่นชอบรายการอีเต้ยอีจัน ลูกเพจสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน และเป็นกำลังใจให้กับภารกิจแห่งความหวังได้นะครับ
อันดับแรกเข้าไปที่ช่อง YouTube อีเต้ยอีจัน เลือกวิดีโอที่ชื่นชอบ มองหาสัญลักษณ์ขอบคุณแบบนี้ครับ เลือก support ตามจำนวนที่ต้องการ แล้วกดชำระเงิน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่งยัง ส่งหรือยังจ๊ะ ส่งให้หน่อยนะ คิดว่าวันนี้เต้ยมาทำไมเนี่ย
ไม่ทราบครับพี่ ไม่ทราบว่าพี่เต้ยวันนี้มาหาโทรมาบอกล่วงหน้าแต่ไม่ทราบว่าพี่เต้ยมาทำไม
เหรอ
ครับ
คิดว่าอะไร คิดว่ายังไงล่ะ
มันเดาไม่ถูกครับพี่ <laughs> ไม่กล้าเดา
ไม่กล้าเดา
ใช่ครับ กลัวเดาไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เป็นอย่างที่คิด
คิดหรือแอบคิดอะ
แอบคิดครับ
ว่า
แอบคิดที่ว่าจะได้เจอแม่วันนี้จริงๆครับ
หลังจากที่เราไป คุยกันเมื่อวันก่อนเนาะ เมื่อวันก่อน
ใช่ครับ
ก็ไปตามหาคุณแม่มาให้แล้วครับผม
ครับ
เบาะแสก็คือ คุณย่าจำได้บอกว่าคุณแม่บ้านอยู่ใกล้ๆกับวัดแก่งคอยสระบุรีเนาะ
ครับผม ครับ
เต้ยก็ไปหาแถวนั้นแหละ ไปตามจากแถวนั้นแหละ
ครับ
ไปเจอวัดจริงๆครับพี่ ชื่อวัดแก่งคอยจริงๆ ไปเจอวัดครับ ไปเจอผู้นำชุมชน ไปเจอชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าไม่เจอคนชื่อรัชนี ไม่เจอคนชื่อรัชนีตีแก้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยมาบอก
ไม่เจอใช่ไหมครับ
คราวนี้ไม่เจอคุณแม่ที่นั่นครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะบอกข่าวเรื่องนี้กับพี่ทางโทรศัพท์ดีไหม หรือว่า ควรมาบอกกับตัวเองแหละเพราะมันเป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสพอสมควร
ครับ
ไปที่วัดแก่งคอย ไปเจอวัดจริงอย่างที่ย่าบอก ไปหาผู้นำชุมชนไปหาผู้นำเขาเป็นประธานอสมมั้ง ซึ่งอสมเนี่ยก็จะรู้ ในละแวกนั้นอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีคนชื่อรัชนีจริงๆเจอหมดทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเจอตัวแม่
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่เขาอะไปอยู่อีกที่นึง
ครับ ไปอยู่อีกที่หนึ่งเหรอครับ
ไปอยู่ที่ตำบลกลางดง
อ๋อครับ
โคราช
ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันที่นี่เคยแต่ได้ยินชื่อครับที่กลางดงครับ เพราะไม่เคยได้ออกบ้านไปไหนส่วนมากจะอยู่บ้านทำงานหาเลี้ยงย่ากับลูกสาวครับ จะมีอยู่แค่นี้ชีวิตประจำวัน ก็คิดถึงแม่ <chuckles> แต่ไม่รู้จะทำยังไง <chuckles>
นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าไม่เจอคุณแม่ที่วัดแก่งคอย
ครับ
แต่ไปเจอคุณแม่ที่ตำบลกลางดง
ครับ เจอใช่ไหมครับ
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ไปเจอคุณแม่อยู่ที่ตำบลกลางดง
ครับ
ดูเหมือนแผนเซอร์ไพรส์ของอีเต้ยคราวนี้ จะโดนพี่ตุ้ยเซอร์ไพรส์กลับนะครับ คิดว่าตอนนี้แกน่าจะดีใจ แต่ทำไมยังนิ่งได้ขนาดนี้ เล่นเอาอีเต้ยไปต่อไม่ค่อยถูกเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้คืออาการของคนดีใจแล้วเหรอ
ดีใจครับ
<chuckles>
ไม่รู้จะ มันเหมือนกับมันเร็วเหมือนกันครับพี่
เร็วเหมือนกัน
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพี่
จ้ะข่าวดีข่าวดีจ้ะ
อย่างน้อยก็ได้เจอ <chuckles> แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้เจอท่านหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะอะไรจะไม่ได้เจอล่ะ <coughs> ตอนนี้คุณแม่ รอลูกชายอยู่ที่บ้าน ตำบลกลางดง
ครับ
คิดถึงลูกเหมือนกัน
ท่านก็คิดถึงผมใช่ไหมครับ
คิดถึง
ท่านสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
แสดงว่าท่านก็มีครอบครัวใหม่
แม่ ใช่แม่มีครอบครัวใหม่แม่เป็นอย่างที่คุณย่าบอก แม่พูดน้อย
ท่านจำผมได้ไหมครับพี่จำได้
จำได้ แต่เขาบอกว่าไม่มีปัญญามาตามหา
ครับ
คิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่ ก็ดีใจที่ท่านยังคิดถึงผมอยู่
รู้สึกยังไงตอนนี้
ดีใจครับดีใจที่ได้เจอท่าน
<chuckles> ดีใจได้นิ่งมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้เจอท่านไวขนาดนี้ครับ
ครับ จะไปหาคุณแม่ได้ไหม
ไปได้ครับ
เลิศไม่คิดเลยเหรอไปเลยไหม
ได้ครับพี่ ต้องบอกย่าก่อนเดี๋ยวท่านจะเป็นห่วง
ให้คุณพาคุณย่าไปด้วยดิ ไปได้ไหมคุณย่าไปด้วยไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ย่า เต้ไปตามหาอันนี้มาให้แล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
มาแล้วเจอแล้ว
เจอไหม เจอแล้วเหรอเขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เจอแล้ว เขาอยู่ที่
เขาอยู่ปากช่องนะ
กลางดง
เขาอยู่กลางดงปากช่องนะ
กลางดงปากช่อง
พ่อเขาบอกว่าอยู่ปากช่อง
เอาบอกเมื่อไหร่
บอกเมื่อวาน
โอ้ย จริงปะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ เขามามีครอบครัวใหม่อยู่ตรงนี้30 ปีแล้วครับ
ครับ
อือหือ หลานชายได้เจอแม่แล้ว คนนี้นั่งยิ้มอย่างเดียวเลยตอนนี้คือใจไปอยู่ที่กลางดงแล้วมั้ง
ดีใจครับ
อือหือ
แม่เขายังไม่รู้
คิดว่าถ้า เจอแม่แม่ยืนอยู่ตรงหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
อยากจะกอดท่านสักครั้งครับพี่
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากๆครับเมื่อวานได้มีโอกาสไปคุยกับคุณแม่แล้ว
ดีใจ
แม่เป็นคนที่ ไปเดินไปข้างหน้าพอสมควรแกไม่แตะอดีตแกไม่แตะปัญหาเลย
ครับ ครับ
นึกถึงลูกอย่างเดียว แต่ตอนนี้ในแววตาเขาแบบกระหยิ่มยิ้มมากเลยนะตอนนี้
แต่ ดีใจครับ
โอเคยินดีด้วยนะครับวันนี้มาบอกข่าวดี
ขอบคุณครับพี่
กะจะเซอร์ไพรส์แต่ดีใจได้นิ่งมากเลยค่ะ มันดีใจข้างในอ่ะ
ใช่ครับ
เหรอปกติเป็นคนดีใจนิ่งแบบนี้แล้วเหรอ
ปกติผมเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วครับพี่
อ๋อเหมือนแม่เลยเนาะจ้ะงั้นก็เตรียมตัวครับพี่
ครับ
ไปเดี๋ยวไปหาอันนี้ คุณแม่กัน
ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว let's go สายการบินอีเต้ยอีจันสวัสดีค่ะเรียนเชิญท่านผู้โดยสารด้านในเลยนะคะท่านผู้โดยสารค่อยๆนะคะ โอเคค่ะ โอเค
ไป
Boarding complete ค่ะ โอเคครับ
ฝากทิ้งไว้นี่นะคนนั้นน่ะย่า
ใครอ่ะอ๋อพี่ริว
หนุ่มโรงงานพูดน้อยที่เกรงใจ กับความรู้สึกที่เก็บงำมาตลอด 44 ปี วันนี้เขากำลังจะได้ปลดล็อกหัวใจตัวเองนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องอีกครั้ง ที่นั่นแม่นีกำลังรอคอยลูกชายคนนี้อยู่เช่นกันครับ
เป็นเพราะว่าหนูปักตะไคร้แน่ๆเลย เมื่อวานมาทำภารกิจฝนตกหนักมาก เมื่อวานเต้ยมาตามมาฝนตก ทั้งวันเลยพี่ตุ้ย
ครับ
คนสวยมอม บอกแค่นี้เลยว่าคนสวยมอม 1 นาทีจ้า อะไรนะ จะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
ได้เจอแล้ว <laughs>
ตื่นเต้นไหมคะคุณย่า
ก็ตื่นเต้นกันเลย
<laughs> แต่ว่าตอนนี้หนาวเหรอคะ พี่ตุ้ยเป็นไงตอนนี้
ดีใจครับ
อยากให้เขาเจอแม่เขาไม่ใช่เหรอ
อยากเจอกันแล้ว
เกิดมาทั้งทีให้เจอแม่
ฮะ
จะได้เจอย่าแล้ว
ถึงแล้วจ้า งั้นพี่รออยู่บนรถแป๊บนึงได้ปะ
ได้
เดี๋ยวเต้ยขอเดินเข้าไปหาแม่ก่อน เรื่องนี้
ลองโทรมานะ
โอเค
หมีอยู่กับพี่ record ไว้เลย
ไปเดี๋ยวเราไป survey คุณแม่ก่อน
ไปด้วย
ครับ
เป็นไงมั่ง
ดีใจครับ จะได้เจอ
นี่เราอยู่ห่างไม่ถึง200 เมตรแล้วนะ โอ้ยน้ำตามาแล้ว ถ้าเจอหน้าจะพูดอะไรเป็นประโยคแรกเนี่ยพี่
อยากกอดแก
อยากกอดเลย
ครับ
ไม่สบายก็เลยให้ลูกชายมาหาแทนนะ
อยากจะมาไหม
มา
อยู่ไหน
อยู่ในรถ
อ๋อมาได้เลยจ้ะมา
รอก่อนมาได้เลยใช่ไหม มาเตรียมมาหาแม่ก่อนไง
ได้ มาได้เลยจ้ะ
ย่าเขาก็มานะ
มาย่ามาเหรอ
ย่าก็มา
มาไหวเหรอ
มาไหว
เออไปเดินได้เหรอ
ตอน เดินได้ยังแข็งแรงยัง
อ๋อ
กว้าง
อ๋อแล้วยังไม่เข้ามา
อยู่เลย เต้มาหาแม่ก่อนมาดูก่อนไง
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้